สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาพาเพื่อนๆมาชมไร่ชมสวนของ ฝรั่งนะคะเดนมาร์กค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือไร่ข้าว โอ๊ตนะคะ ไร่ข้าวโอ๊ตค่ะนี่ค่ะ เขา เริ่มจะ ตอนนั้นที่นาถ่ายให้ดูยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะตอนนี้เขาแก่แล้วค่ะยังไม่แก่ค่ะแต่ว่าเริ่มจะบานแล้ว เริ่มจะติดรวงแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะใช้ นี่ค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ฝรั่งที่เดนมาร์กเขาจะใช้ ข้าวชนิดนี้ค่ะไปเวลาสีแล้วนะคะเขามาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะเขาจะเอาไปทำ เป็นขนมปังดำหรือธัญพืชข้าวธัญพืชหรือว่าอาหารเช้าของเขานะคะ เขาเรียกอะไรนะคะไอ ภาษาแดนเขาเรียกเอ่อฟันเอ่อหูโบยฟันข้าวโบยอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะ เขาจะสีออกมามันจะเหมือนข้าวบ้านเราเลยค่ะ แล้วเขาก็จะไปผสมแล้วก็ ทำเป็นแป้งหรือเป็น เอ่อ อะไรทุกอย่างค่ะที่แบบเป็นแป้งคล้ายๆแป้งมันแป้งอะไรแบบบ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะใช้เป็นส่วนผสมของขนมปังนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะตอนนี้นะคะกำลังออกรวงสวยสวยค่ะนี่ นาก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่า เออบางปีอะค่ะบางปีที่เดนมาร์กเขาจะไม่ค่อย อ่าฝนฟ้ามันจะไม่ค่อยอำนวยนะคะเพื่อนๆค่ะมันจะไม่ค่อยมีรวง ไม่ค่อยมีรวงแล้วก็ไม่ค่อยมีนี่นะคะเม็ดเขาอะค่ะนี่ค่ะ เม็ดของเขาเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะประมาณสองทุ่มนะคะที่เดนมาร์ก นาออกมาเดินเอ่อ ออกกำลังกายค่ะก็เลย เห็นไร่ข้าวโอ๊ตเขา เหมาะอะค่ะดูค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ยาวตอนนั้นที่นาถ่ายมันจะเป็นหิมะอยู่ใช่ไหมคะเพื่อนๆขาที่ที่จำจำได้กัน กันหรือเปล่าคะตอนนั้นที่ว่ามันต้นยังน้อยๆอยู่อะค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆดูสิคะนี่ นี่เลยค่ะ เต็มไปหมดค่ะนู่น ยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้แหละค่ะคือข้าวเอ่อ ของเขานะคะประเทศเขาเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชเอ่อเอ่อเกษตรกรเกษตรกรรมเขาเรียกอะไรคะเกษตรกรรมเหรอคะ ของเดนมาร์กนะคะนี่แหละค่ะ เขาจะ ทำไร่ ข้าว โอ๊ตหรือไม่ก็พวกอาหารสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ เอาไปผสมอะไรได้ทุกอย่างนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เดนมาร์กเขาจะกินขนมปังดำใช่ไหม น่าจะเรียกขนมปังดำเพราะว่าแต่ว่าภาษาแดนเขาจะเรียก rugbrød นะคะ เขาจะไปผสมเป็น ส่วนผสมของเขาแล้วก็อีกอย่างก็เขาจะไปทำเป็น แป้งอะค่ะ แป้งแป้งที่ใช้ เป็นส่วนผสมของขนมปังขาวด้วยค่ะนี่ค่ะ ก็เหมือนสำเหมือนเหมือนกับเป็นมันสำปะหลังบ้านเราว่างั้นเถอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วรวงเขาจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู น่าชอบตรงรวงเขานะคะมันจะเหมือนข้าวอะไรนะคะบ้านเรานะคะ <laughs> ข้าวข้าวอะไรนะคะเขาเรียกข้าวอะไรนะน่าจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเวลาออกรวงมาแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู เขาออกรวงแล้วสวยอะค่ะ เขาเรียกเอ่อ ข้าวอะไรนะข้าวสาลีใช่ป่ะคะบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ มาเดินออกกำลังกายที่เก่าเนี่ยแหละค่ะข้างทางรถไฟบ้านน้าเนี่ยแหละค่ะ ทุกปีเขาก็จะ อ่าปลูกประมาณนี้อะค่ะเว้น บางปีก็จะปลูกเอ่อพืชเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ที่ อ่าดอกเล็บเซ็บนะคะที่ใช้ทำน้ำมันนะคะใช้ทำน้ำมันพืช แล้วก็บางปีเขาเขาเขาจะปลูกเอ่อ สลับกันนะคะปลูกเป็นประจำทุกปีไม่ได้ค่ะ เขาจะปลูกสลับกันบางปีนี้จะปลูกข้าวโอ๊ตปีหน้าเขาก็จะปลูกข้าวเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรคะหญ้าหญ้าที่เกี่ยวไว้ให้ให้ให้วัวให้ควายนะคะให้ให้สัตว์เลี้ยงของเดนมาร์กนะคะ หญ้าที่เขาเรียกหญ้าหวานนะมั้งคะ ก็เหมือนบ้านเราเนาะค่ะ เนี่ยค่ะน่าชอบตรงรวงเขาอะเขาสวยมากเลยนะจะซูมให้ดู รวงเขาอะจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มันเหมือนมันเหมือนข้าวรวงข้าวบ้านเราอะค่ะคิดถึงเมืองไทยเลยอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือยัง ยังไม่แก่นะคะถ้าแก่แล้วเขาจะเหลืองค่ะรวงออกรวงสะพังเหลืองอำลามเลยค่ะก็จะเหมือนข้าวบ้านเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ จะมีรถมาเกี่ยวนะคะเขาก็จะจ้างรถมาเกี่ยวแล้วก็เข้าโรงงาน อะไรประมาณนั้นเนาะค่ะก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่ง เหลือก็ขาย แล้วก็ต้นเขาก็จะเก็บไว้ อ่า ไว้ทำพื้นให้วัวให้ม้าให้อะไร ไอ้ให้สัตว์ไปสัตว์เลี้ยงของเขาในฟาร์มในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขายเป็นก้อนเป็นอะไรอีกทีนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เป็นทุ่งเป็น เออเป็นไร่เลยค่ะเป็นไร่เขาเรียกอะไรคะไร่เรา ว่าเราเรียกไร่เนาะค่ะ นี่ มันจะสวย เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตานู่นเลยค่ะ <laughs> รถไฟอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวบีบแตรให้อีกอย่างคราวที่แล้วอีก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากเลยอะ น่าชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยค่ะคิดถึงบ้านเรา แล้วก็ นี่เนาะค่ะ นาก็กินนะคะขนมปังดำลุงก็กินค่ะแต่ว่า ก็เคยอ่านใน Google เนาะค่ะว่าเคยเรียนหนังสือมาด้วยว่าเขาก็จะใช้จากข้าวนี่เลยค่ะ แล้วก็เดนมาร์กคนเดนมาร์กเป็นคนที่ ผลิตนะคะเป็นคนผลิต เขาเรียกอะไรคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ คนเดนมาร์กเป็นจุดเริ่มต้นของของข้าวฟ่างข้าวอันนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะ ข้าวสาลีหรือว่าอีกอย่างนึงเรียกอีกอย่างนึงนะคะเนี่ย เขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเลยนะคะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยค่ะนี่ค่ะ นาเคยเรียนหนังสือมานะคะ ก็เลย ได้ รู้นิดหน่อยค่ะแต่ว่า ความชอบด้วยเนาะค่ะเราเห็นแล้วมันอยู่ใกล้บ้านก็สวยๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะขอ พาเพื่อนๆมาชมไร่ข้าวโอ๊ตไร่ข้าวฟ่างของฝรั่งเขานะคะ ขนมปังดำเนี่ยค่ะ <laughs> สวยมั้ยคะ <laughs> จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งได้แล้วค่ะจะสามทุ่มละ คลิปนี้วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะจบด้วยภาพบรรยากาศไร่สวนนาฝรั่งนี่เนาะค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ